พวกเราไม่อยู่บ้าน เฝ้าบ้านให้ดีๆเลยนะกุมารทอง
ได้ครับ สบายใจได้
ไปกันเถอะเด็กๆ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ย บ้านนี้ไม่มีคนอยู่ เข้าไปขโมยของดีกว่า เข้ามาแล้ว ไปทางนี้ดีกว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้
ขโมยของเหรอ
หาจนทั่วแล้ว ไม่มีของมีค่าในบ้านนี้ เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า เฮ้ย ทำไมไฟดับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟดับอีกแล้ว โอ้โห บ้านใหญ่โตไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟหรือไงเนี่ย เดี๋ยวหาตรงนี้ต่อดีกว่า เฮ้ย เงิน โถเอ้ย แบงค์ปลอมเหรอเนี่ย
กินขนมดีกว่า
เฮ้ย ยังไม่ได้อะไรเลย ขนมหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย ทำไมขนมลอยได้เนี่ย
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย ผี ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ผีกุมารทอง
ฮ่าฮ่าสารหน้าหัวขโมย อย่ามาอีกนะ